สวัสดีครับ Learning Notebook นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟลังสิตนะครับเวลาที่สี่สี่สิบนาทีนะครับก็กําลังจะเดินทางไปครับไปลบบุรีครับขบวนนี้ปกติจองออนไลน์ได้ไหมครับเป็นรถแทนเมืองสายที่ไหนครับอ๋อครับโอเคยี่สบองบาทระบุที่นั่งปะครับครับออกจากหัวลำโพงใช่ไหมครับ เดี๋ยวขึ้นรถไปชันเมืองไปลบบุรีนะครับขบวนสามศูนย์สามรถจะออกตอนครับครับตอนตีห้าเก้านาทีถึงลบบุรีตอนเจ็ดโมงห้านาทีเนชั้นสามบ้าลมไม่ได้ระบุท네ี่นั่งนะครับขอบคุณมากครับดีครับนี่ก็ตีสี่สี่สิบนะครับอีกยี่สิบแปดนาทีขบวนสามศูนย์สามมานะครับรถไฟชานเมืองขบวน303คอมมิวเตอร์303นะครับจากหัวลำโพงไปลพบุรีนะครับ เวลาถึงสถานีรังสิตที่5 8นาทีเวลาออกที่5 9นาทีทางชาลาที่6จองตั๋วผ่านออนไลน์ไม่ได้ต้องมาที่สถานีนะครับสถานีรถไฟรังสิตนี่ก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับแล้วก็มีรถไฟทางไกลนะครับเดี๋ยวเราก็นั่งรอนะครับก็ถึงเวลาก็ลงไปขึ้นรถไฟข,ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลงลิฟต์นะครับมาช่วยกับไปด้วยมารอแล้วนะครับตอนนี้ก็ปี5ตรงนะครับบรรยากาศสถานีรถไฟรังสิต ตรงชานชาลาที่6ด้านล่างนี้นะครับจะมีเครื่ไฟเข้ามาด้วยนะครับขบวน026นะครับหนองคายกรุงเทพนี่เป็นนักสู้เลยนะครับตรงนแทนทีนก็เป็นกสู้นะครับเป็นู้เสบียงก็มาชมกระบวน026นะครับหนองคายกรุงเทพอฏิมาจากด้านนอกนะครับก็เป็นผู้แอร์ล้วนเลยนะครับทางเสบียงนี่ก็ติดแตรนะครับแล้วก็มีไฟบอก หาเลขอยู so you ่ข้างบนรถนะครับน so so ี main, so ่ก็สี4นาทีนะครับที่สถานีหลักสึกรถคันนี้ก็จะมุ่งหน้าสู่กรุงเทพฯาครต่นะครับวน3เข้าสถานีหลักสึกนะครับก็เป็นรถไฟที่สุอิ่านงแคปราบุรีจะทางาจ่ยไดการเดินาปราณ3,000ล้านครับออนี้ราเป็นรตรงเวตาที่32นะครับี้เเเข้ามาตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ ตีห้ 5, 9, า้านรัาเกเเตัวนะครับรถไฟก็ออกแล้วนะครับีหานาทีตรงเวลาตรงเวลาเพลเลยนะครับวิ่งมาย นนีก็เจ็ดโมงสิบเก้านาทีที่ลบบุรีนะครับก็เป็นยามเช้าที่สุดที่ผมเคยมาที่ลบบุรีนะครับกระบวนรถไฟท้องถิ่นเนี่ยก็ยังมีความจําเป็นนะครับที่สถานีรังสิตนะครับไม่มีคนเลยจนคนแน่นเป็นขบวน